สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The PETTO นะครับ เราก็ห่างหายกันไปอย่างยาวนานเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตปลาตัวหนึ่งนะครับ ให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น tancho showa จากฟาร์มซาไกนะครับ ปลาตัวนี้เป็นปลาที่ผมซื้อมาตั้งแต่ช่วงกุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็เลี้ยงมาเรื่อยนะครับ จนถึงตอนนี้นะครับ เดือนพฤศจิกา เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้นะครับ ว่าปลาตัวนี้จะ มีอัตราการเติบโตเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปแรกที่เราได้เจอกับน้องนะครับ แล้วก็ทางไทยนิปปอนนะครับ ตัวนี้ที่ผมซื้อมาเนี่ยเขาก็ส่งปลามาให้ถึงบ้านเลยนะครับ สังเกตได้ว่าตอนที่ปลามาถึงเนี่ย มีผิวที่ค่อนข้างเหลืองนะครับ แล้วก็จะมีพวกตำหนิครีบแตกอะไรนิดหน่อย ซึ่งก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากมายนะครับผมหลังจากผ่านการกักโรคไปแล้วเนี่ยผมก็นำน้องนะครับ ลงเลี้ยงในบ่อ 13 ตันนะครับ ที่เป็นบ่อหลักที่ผมใช้เลี้ยงปลาทั่วไปนะครับ ก็ปล่อยฟีดอาหารกันเต็มที่นะครับ ปล่อยเขาโตตามวัยนะครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนอาหารตามความต้องการของปลาในช่วงนั้นๆนะครับ เอาดิสวัสดีคนดูหน่อยเร็ว
สวัสดีครับวันนี้เรามี <coughs> tancho showa นะครับ ตัวนี้ ซาไก นะครับ ตัวนี้มีใบ certificate จากทางซาไกด้วยนะครับเพศไม่ชัดนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็น ตัวเมียด้วยนะครับ
เอามือออกหน่อยให้คนดูชมหน่อย
คิดว่าน่าจะเป็นตัวเมียเนาะ ตอนที่ซื้อมานี่จะอยู่ที่ประมาณ32เซน
30 31ประมาณนั้น
ประมาณนี้นะครับอยู่เลยประมาณนี้ ตอนนี้น่าจะสักประมาณ120ละ
<laughs> มิล
มิล <laughs> ผมว่าตอนนี้น่าจะประมาณแตะไซส์4ได้ นะครับระยะเวลาก็ประมาณ
ซื้อมาตอนกุมภาปะมีนา
มกรา งานประกวดปลา TNPA รอบแรกต้นเดือน ประมาณมีนากุมภาต้นปีก็ผ่านไปประมาณสัก
ต้นปีแหละ
3-4 เดือนได้
จากที่ผมได้ทดลองเลี้ยง tancho showa จากซาไกที่เป็นเกรดจัมโบ้โตไซนะครับ ก็มีอัตราการโตที่ดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูปัจจัยในการเลี้ยงปลาให้มีคุณภาพ แล้วก็โตตามวัยเทียบเท่ากับที่ญี่ปุ่นนะครับ อันดับแรกเลยที่ผมให้ความสำคัญนะครับ จะเป็นเรื่องของโครงสร้างของปลานะครับ bloodline ของปลา แล้วก็คุณภาพตัวปลาโดยรวมนะครับ อย่างตัวนี้ผมเลือกซื้อมาก็มีการได้คาดเดาในเรื่องของเพศ เป็นหลักด้วยนะครับ ตอนซื้อก็จะดูที่เป็นตัวเมียมานะครับ ก็จะมีพี่ยุ่งนะครับที่คอยให้คำแนะนำในเรื่องของการดูเพศปลานะครับ แล้วก็ที่ผมเลือก tancho showa จากซาไกเนี่ยเพราะว่าด้วยความอยากลองด้วยนะครับ เพราะว่า tancho showa จากซาไกเนี่ยก็แทบจะไม่ค่อยได้เห็นกันสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าซาไกเนี่ยเขาก็จะดังในเรื่องของโคฮากุแล้วก็ซันเก้เป็นหลักนะครับ ดังนั้นตัวนี้เดี๋ยวเราเอามาทดลองเลี้ยงกันนะครับ สำหรับปัจจัยข้อที่2นะครับที่ผมให้ความสำคัญไม่แพ้ข้อ1เลยก็คือในเรื่องของอาหารนะครับ เพราะว่าเราเชื่อว่าปลาที่จะเติบโตได้ดี ก็ควรที่จะได้กินอาหารที่ดีด้วยนะครับ อันนี้ผมก็จะเน้นไปที่อาหารแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับที่ได้รับการยอมรับทั้งใน ญี่ปุ่นแล้วก็ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็พี่ๆที่ประกวดปลาเนี่ยก็มีการแนะนำมานะครับหลายๆแบรนด์เลยนะครับ แต่ละแบรนด์เนี่ยก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการให้ปลาพัฒนาไปในด้านใดในช่วงนั้นๆนะครับ ก็สามารถเลือกอาหารกันได้เลย ก็ตอนนี้ก็มีหลากหลายแบรนด์นะครับ ให้เลือกซื้อเลือกใช้กันอย่างครบทุกความต้องการนะครับผมในคลิป ที่ทุกคนได้เห็นอยู่นะครับ ตอนนี้น้องมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 60 เซนนะครับ ในช่วงเดือนตุลา เท่ากับว่าเราเลี้ยงปลามาเนี่ยประมาณสัก 7-8 เดือนเนี่ยอัตราการโตขึ้นมา 30 เซนนะครับ ผมพยายามจับเช็ค ไซส์ทุกเดือนนะครับ อัตราการโตของจัมโบ้โตไซจากซาไกเนี่ยเท่าที่ผมได้ทดลองเลี้ยงดูนะครับ ก็จะมีอัตราการโตอยู่ที่ประมาณเดือนละ 5 เซนถึง 7 เซนนะครับ บางเดือน peak ๆหน่อยก็จะขยับเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีช่วงที่ปลายืดบ้างนะครับ แล้วก็บางช่วงที่ โตช้าบ้างนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรบ้างนะครับ เพราะว่า ด้วยวิธีการเลี้ยงเนี่ยผมก็เลี้ยง แบบเดิมมาตลอดนะครับ ไม่ได้มีการทรีตอะไรที่เกินความจำเป็นนะครับ ก็ไม่ได้เร่งให้มันโตมากหรืออะไรนะครับ ก็ปล่อยให้เขาเป็นจ่าฝูงอยู่ในบ่อนะครับ แล้วก็เช็คเพศเรียบร้อยนะครับ น้องเป็นตัวเมียด้วยนะครับ มาเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กับ 2 ข้อแรกนะครับ ก็คือในเรื่องของการเลี้ยงน้ำนะครับ เลี้ยงน้ำยังไงให้น้ำมีคุณภาพที่ดีนะครับ เพราะว่าการที่ปลาคาร์ฟเนี่ยอยู่ในบ่อของเราเนี่ยน้ำก็จะเหมือนกับอากาศของคนนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเลี้ยงน้ำให้มีคุณภาพดีนะครับ ของเสียต่ำปลาก็จะมีอัตราการเติบโตที่สูงขึ้นด้วยนะครับ วันนี้นะครับ product ที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็น 2 ตัวนี้นะครับ เป็น product ของ Wizard นะครับ เป็นตัวจุลินทรีย์นะครับ 1 ตัวแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว Perfect Clean นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวถังสีเขียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นจุลินทรีย์นะครับสำหรับใส่ในบ่อปลานะครับ ก็จะมีจุลินทรีย์ที่มีชีวิตอยู่จริง ๆ ด้วยนะครับสำหรับตรงนี้บ่อปลาคาร์ฟ1ตันนะครับ ใช้ Wizard Bio C เนี่ยอยู่ที่ 30 ซีซีต่อ 1 ตันนะครับ ก็ไม่ได้เยอะเลยนะครับ อันนี้ผมก็ใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ หลังเปลี่ยนน้ำนะครับ ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นตัว Wizard แพ็คไวนะครับ Perfect Clean ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการจับตะกอน ในน้ำในบ่อของเรานะครับ บางทีเพื่อนๆที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของน้ำเนี่ยมีลักษณะขุ่นไม่ใสนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการจับตะกอนแล้วก็ทำให้น้ำใสได้ภายใน 1 วันเลยนะครับ ใส่เข้าไปเลย ตัวนี้100 ซีซีใส่เยอะหน่อยนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคุณภาพน้ำจริงๆตัวนี้ผมจะใส่อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับน้ำก็จะใส่กริปประมาณนี้เลย นะครับใครสนใจก็ขอฝากเจ้าผลิตภัณฑ์ Wizard ไว้ด้วยนะครับก็สามารถหาซื้อได้ตามช่องทางออนไลน์ทั่วไปนะครับแล้วก็ร้านที่ขายเกี่ยวกับอุปกรณ์เกี่ยวกับสัตว์น้ำนะครับผมหรือถ้าท่านใดสนใจเป็นตัวแทนนะครับก็สามารถทักมาที่เพจ Aqua Modern ได้เลยนะครับหรือสามารถโทรตามเบอร์ในภาพได้เลยนะครับ หลังจากที่เราได้ทดลองเลี้ยงน้องมาเป็นที่พอใจแล้วนะครับเราก็ได้ทำการแบ่งปลาให้กับพี่ชายของเราไปนะครับก็ วันนี้ผมก็จะตักปลาเพื่อทำการจัดส่งนะครับ ไปอยู่บ่อใหม่เพราะว่าบ่อของเราเนี่ยมีความลึกอยู่ที่ประมาณ1เมตร20เท่านั้นนะครับผมมองว่าด้วยอัตราการโตของปลาที่โตมาขนาดนี้นะครับเขาควรได้อยู่ บ่อที่ใหญ่กว่านี้แล้วก็ลึกกว่านี้นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่โชคดีมากๆเลยนะครับที่พี่ชายที่ได้แบ่งไปเนี่ยบ่อพี่เขาค่อนข้างไฮเทคอยู่เหมือนกันนะครับมีทั้ง chiller นะครับมีทั้งไฟ LED ที่เอาไว้ทำสีปลานะครับเดี๋ยวยังไงคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเยี่ยมน้องกันด้วยนะครับหลังจากที่น้องได้ทำการกักโรคเสร็จแล้วก็ได้ปล่อยลงบ่อกันแล้วนะครับ สำหรับตอนนี้ผมก็แพ็คปลาใส่ถุงนะครับแล้วเดี๋ยวเอาออกมาที่ใส่กระมังแล้วครับแล้วก็มาเช็คไซส์ดูกันว่าปัจจุบันนะครับน้องมีขนาดอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่า ตัวน้องเนี่ยผิวพรรณค่อนข้างขาวมากๆนะครับ แล้วก็ซาโกะบริเวณหัวก็คือแดงสม่ำเสมอ แล้วก็มีความคมนะครับแล้วก็ตำแหน่งหัวเนี่ยก็ ตำแหน่งซาโกะเนี่ยก็อยู่กลางกระบาลพอดีเลยนะครับ เป็นปลาที่ผมมองว่าลงตัวมากๆนะครับแล้วก็ ในเรื่องของรูปร่าง body นะครับไหล่สูง นะครับดูแน่นตามสไตล์ปลาซาไกนะครับแล้วก็ เหลือไปลุ้นกันแค่ในเรื่องของสีดำนะครับที่บริเวณตัวให้ขึ้นมาตามอายุ ผมมองว่าปลาตัวนี้ น่าจะมีอนาคตที่ ดีทีเดียวนะครับน่าจะได้เห็นกันในงานประกวดในอนาคตนะครับตอนที่น้องเขาพร้อมแล้วนะครับตอนที่ดำหรือซูมิที่บริเวณตัวเนี่ยขึ้นมาจน น่าพึงพอใจผมคิดว่าน่าจะได้เห็นในงานประกวดกันนะครับ ลายดำบนตัวก็ดู ค่อนข้างรัดแล้วนะครับ เหลือแค่รอดำขึ้นมานะครับ